คอร์ดครับ
อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่การีนานะครับ วันนี้มาบรรยายฟีฟ่าออนไลน์4หาหนึ่งเดียวนะครับ ที่จะไปดูฟุตบอลเยอรมันไปดูบาเยิร์นที่ อาริอันส์อารีนานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ไป แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่กับถ้วยถาดบุนเดสลีกาของเยอรมัน นี่คือถาดจริงๆนะ ไม่ใช่ถาดหลุมนักเรียนที่แบบเอามาทานข้าวกันไม่ใช่นะครับ นี่คือถาดบุนเดสลีกาเยอรมันของจริงครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ผมเพิ่งเห็นกับตานี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ใกล้ๆนี้เขาบอกว่าห้ามเอามือจับ แต่ถ้าเกิดจับต้องใส่ถุงมือ
ใช่
อ่านี่ครับก็มีเหมือนเป็นลูกแก้วเนี่ย มีลูกแก้วเป็นสีเขียวๆ มาจากมรกต ซึ่งเนี่ยวัสดุผมไปถามมาเมื่อกี้จากทีมงานบุนเดสลีกาครับ
ยังไงพี่
นี่มาจากที่ไหนรู้ไหม
ยังไงที่ไหน
มาจากที่วากันดา
โอ้
วากันดา
อ่า
วัสดุนี้แบบเดียวกันกับเอามาจากเนี่ย
แล้วเหล็กอ่ะ แล้วเหล็กอ่ะ
เหล็กนี่ก็เอามาจากวากันดาเหมือนกัน
อ๋อ ไวเบเนียม
ไวเบเนียมคือที่เอามาทำไอ้ไอ้เนี่ยไอ้
อ่า พวกชุดชุดของแบ็คแพนเตอร์พวกนี้
อ่าที่เอามาทำเหมือนไอ้ใส่กรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนน่ะ
นั่นอะดาเมนเทียม
อ่า
คนละชนิด
เอาคนละชนิดกันเหรอ
โอ้ประเด็นคือคนละเรื่อง
ใช่
ไม่ไม่แต่เหล็กแต่เหล็กเอามาจากวากันดาจริงๆ
ด้วย
เพราะว่ามันมีแร่ที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างเงี้ยอยู่ที่นั่นแล้วก็เอามาทำเป็นถาดบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบการสลักลายอย่างเงี้ยเห็นไหมการสลักลายมีแชมป์ปี 1983 เป็นฮัมบูร์กอ่ะปี 1984 เป็นสตุตการ์ด2014 บาเยิร์นปี 99 บาเยิร์นมิวนิกเห็นไหม
อ่า
นี่เป็นการสลักลาย ซึ่งการเลเซอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเลเซอร์คือไม่ได้จากที่บนโลกเรานะ
อ่า
เลเซอร์มาจากที่ไหนรู้ไหมแอสการ์ด
ยังไงพี่
โอ้
มันต้องใช้ไฟจากแอสการ์ดในการแบบว่าสลักทุกสิ่งทุกอย่างลงบนถาดใบนี้ได้ เพราะแร่ของเหล็กที่เอามาจากวากันดาครับถ้าไม่ใช้ไฟจาก
ครับ
ถ้าไม่ได้ใช้ไฟจากแอสการ์ดมันจะไม่สามารถสลักอะไรได้เลย
มึงไม่ใช่เตาหลอมที่วากัน
อืม
ครับ
ดาวะ
อืม
นะฮะแล้วก็นี่แหละก็คือทองคำทองคำนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามด้วย
ครับ
นี่เอามาจากท้องพระโรงในแอสการ์ดเหมือนกัน ครับผมเนี่ยทองคำอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
นี่แหละครับได้ดูแบบใกล้ๆนะถาดบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็ตรงนี้เป็นอักษร DB
ครับ
DB นี่ก็เป็นรถไฟของเยอรมันไง
ใช่เหรอพี่ ดีแล้ว DFB ด้วยนะ DFB ไม่เหรอ
ผมพูด
เล่นมุกเองพลาดเอง
DB DB นี่คือรถไฟของเยอรมันคุณไปดูสิมันมีรถไฟดียี่ห้อ
เอาเหรอ
DB ด้วย
อ๋อ
อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่ DB นะนี่คือ DFB ก็คือ DFB
อ่า DFB
อ่าผมรู้แหละแต่ผมมุกเอา
ไม่แต่คุณพูดเรื่องจริงไปคนไม่เชื่อตั้งแต่แอดการ์ด
นี่นี่ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆถาดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนี่ หลายๆ คนนักเตะดัง ๆ นี่โลธาร์มัทเทอุสก็เคยถือมันแล้วนะครับ โจนี่เอลแบร์เมเมโชอะไรพวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเยอร์เกนคล็อปก็เคยถือถ้วยใบนี้มาแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับ อีกทีหนึ่งครับผม โอเค bye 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 bye.